สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเคคุงนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Piece Burning Wheel อีกครั้งหนึ่งนะฮะกับหนวดดำนะครับหนวดดำนะครับหนวดดำนะครับ โอเควันนี้เราจะมารีวิวหนวดดำกันนะครับว่า อันนี้เป็นหนวดดำที่กินผลไม้ปีศาจของหนวดขาวไปแล้วนะฮะก็จะมี skill หนวดขาวปะปนมานิดนึงนะครับ อ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะเราไปดู skill กันก่อนเลยดีกว่า นะครับทุกคน อ่ะ skill ของหนวดดำนะครับก็นั่นแหละครับ ตามผลไม้เขาเลยมีแต่ความมืดทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน โอเคเราจะมาเริ่มจาก skill ดู อ่ะสาม skill นี้เลยแล้วกันครับง่ายดี อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคน <coughs> งั้นเดี๋ยว ดูก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป ดูกันก่อนเลยครับว่า skill ของหนวดดำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มา เริ่มจาก skill แรกกันเลยนะครับทุกคน ไป skill ที่2ครับทุกคน มาดูพร้อมกันเลยฮะ ปึ๊บ มา skill ต่อไปครับ อ๋อนี่ไงท่าของ นี่ไงท่าหนวดขาวโอ้โห มาท่าต่อไปครับท่าที่2ครับ กดท่าหนึ่งอีกที โอ้โหท่านี้ก็โหดอยู่นะ ท่านี้ก็ใช้ได้นะ มาต่อไปท่าที่3ครับ มาดูกัน โอ้โห มา ดูท่าไม่ตายกันเลยนะทุกคน มาแล้วครับ เอฟเฟกต์อลังการ โอ้โห คิดว่าจะไม่มีอะไร over ซะแล้ว ก็จบกันไปกับ skill ของหนวดขาวนะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ skill หนวดขาว หนวดขาวก็บ้าแล้ว <laughs> อยากจะพูดหนวดขาวอีก เฮ้ย skill ของหนวดดำนะฮะ เป็นไงครับ รู้สึกว่ามันเท่มากไหมหรือว่ามันยังไงนะฮะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะดู passive ก่อนเลย อ๋อ พูดง่ายๆเลยนะครับทุกคน หนวดขาวเนี่ย แท้งเลยครับ แบบเป็นแท้งแบบจัดๆเลยครับ เรามาดู skill 6ดาวนะ skill 6ดาวของเขาก็คือ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ หนวดขาวนะฮะ จะลดอัตรา critical ของศัตรูครับ พลังโจมตีและพลัง critical ของศัตรูลงนะฮะ โอ้โห เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อันไหนดู skill 8ดาวหน่อยครับ ไหนอะ ไม่ใช่ โอเค ส่วนตัว skill 8ดาวนะครับทุกคน skill 8ดาวของเขาโหดมากนะครับ ก็คือ หลังจากเริ่มการต่อสู้นะครับ ตัวหนวดดำเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันต้านทานทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีของศัตรูก็จะลดลง ความเสียหายของศัตรูก็จะลดลง อัตราการ critical ก็ลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วพวก debuff ทั้งหลายนะที่ มีผลต่อหนวดดำนะฮะ จะไม่มีผลนะครับ พวกสตง stun ทุกอย่างเลยนะครับ จะไม่มีผลนะฮะ และศัตรูก็จะ ตีเบาลงด้วยนะครับ ถึกสุดๆ ถึกจัดๆ เป็นไง สุดยอดเลยปะ สุดยอดเลยนะครับ อ้อ ลืมบอกไปนะครับว่าหนวดดำเนี่ย มีดาวม่วงด้วยนะครับ หรือผมจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว awake ดีกว่า นะ หนวด ตัวที่ awake ได้นะครับ มีอยู่3ตัวนะครับ มี แฉงหนวดดำ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ผมลืมชื่อนะฮะ แต่เป็นร่างเงา เป็นเงาเงาอ่ะ skill มันจะเป็น เหมือนดูดเงา ประมาณนั้นนะครับ นะ <laughs> ก็ประมาณนั้น ดาวม่วงนะฮะ หรือเรียกว่า awake นั่นเองนะฮะ ง่ายดีเนาะ ข้ามขีดจำกัดดีกว่า เนี่ย ใช่ป่ะ ข้ามขีดจำกัด ดีนะ พวกที่ข้ามขีดจำกัดได้ก็จะมี3ตัวไง พวก awake ได้ก็มี3ตัว สรุป อ่ะ เอาไงก็เอา โอเค <laughs> เอาไงก็เอา พูดง่ายๆก็คือหนวดดำเนี่ย ตีเบาครับ ไม่มี damage นะฮะ มีแต่ debuff ทั้งนั้นเลย debuff แล้วก็ เพิ่ม buff ให้ตัวเองถึกขึ้นนะฮะ รับ damage ลดลงทุกอย่างนะฮะ ไม่ติด debuff ของศัตรูอีกนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ หนวดดำ ไม่มีอะไร ถ้าถามผมว่า ใครมีหนวดดำแผ่นนี้น่าเล่นไหม ผมบอกได้เลยว่า ถ้า ไม่ได้ awake ก็คือไม่น่าเล่นครับ เพราะเดี๋ยวนี้ ตัวที่ถึกกว่าหนวดดำก็มีนะครับ มีบิ๊กมัม แบบถึกจัดๆเลยนะน่ะ โอ้โห แล้วแถมยังตีแรงอีกนะฮะ บิ๊กมัมนะ แล้วก็อะไรอีก ไคโดก็ได้นะครับ ไคโดก็ มีอมตะ ตัวอะไรอีก น่ะเห็นไหมฮะ มัน ตัวใหม่ๆมันเยอะแล้วครับ หนวดดำมันก็เลยไม่ได้ถูกหยิบมาเล่นนะฮะ แต่ตัวที่ทางยังถูกหยิบมาเล่นและยังอยู่ในทีมอยู่นั่นก็จะเป็นแชงคูดนะฮะ แชงผมแดงนะฮะ ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับ เห็นบอกว่าใน PVP โลกเนี่ย คนเก่งๆเขาใช้กันเยอะมากเลยนะ เพราะว่า ตีแรงมากครับ นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูซิมี กี่ใบ เอา มี5ใบ โอเคครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ พอดีว่า
Few moments later.
อยากจะให้ผมรีวิวตัวไหน อยากให้ผม เอาตัวไหนมาให้ดู หรือว่าอยากให้ผมเล่นโหมดไหนนะฮะ ก็ลองบอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะ นะครับ ทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ขอบคุณที่ แนะนำมานะฮะว่าอยากดูหนวดดำนะฮะ แต่ หนวดดำผมยังไม่8ดาวนะฮะ โอเคนะครับ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ จะเป็นเกมอะไรนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บาย